กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะบ้านเพื่อนๆไปลอง ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับพาเพื่อนๆมาลอง เปลี่ยน ผานไถกับเฮ้บ่าวลุปกับเมสซี่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ของบ่าวลุปนั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว ชุด สามสามผานนะครับสามผานนะครับที่บ่าวลุปซื้อมานะครับตอนนั้นซื้อมาทั้งชุดก็มันก็เล็กนะครับก็เอาไปไถสักสองสามงานแล้วล่ะ แต่ว่านะครับแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันไม่สะใจอะครับ ด้วยรถที่มันใหญ่นะแต่ขี้ดินที่มันขึ้นมาเนี่ยมันไม่สะใจ วันนี้บ่าวลุปก็เลยไปซื้อผานไถมานะครับ ชุด ชุดสามจานนี่นะครับของ CMT นี่ครับ CMT อ่า อ่านะครับ เราไปซื้อไปซื้อจานไหมมา ยี่สิบหกนิ้วห้ามิล บอกราคาดีไหม อ่าหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ที่ไหนใครสนใจอยากอยู่ก็ ลองอ่าคอมเมนต์กันมานะครับถามเลยว่าที่ไหนซื้อได้ถูกกว่านี้ไหมอันนี้บารุก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหาใจเราเนี่ยขายราคานี้แต่บารุก็เป็นลูกค้าของเขากันเลยครับ ก็อาจจะได้ราคาพิเศษหรือว่าจะเป็นว่าที่อื่นก็แล้วแต่นะ เอาละครับ บารุก็ทำการเปลี่ยนมาใบนึงแล้วนะครับ วันนี้มายืมสถานที่นะครับ เพราะว่าก็มีบล็อกลมนะครับวันนี้ร้านเขาหยุดมายืมสถานที่ให้ก็นะครับ ตัวนี้บาลุปเปลี่ยนแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ขั้นนอนในแนนที่นะครับแต่ตัวนี้ยังถอดไม่ออกนะครับเลยขนาดครับโอ้โห นี่ครับ ลูกเก่า ลูกใหม่ยี่สิบหกนิ้วนะครับ ต่างกันเยอะเลยอืม นะครับอันนี้ทอดง่ายไม่ไม่ไม่ถึงกับง่ายครับแต่ว่าเราใช้บล็อกลม อันนี้ทอดยากเลยเพื่อนมีอยู่ มีอยู่ดวงแล้ว เนื่องจากว่าเราใช้บล็อกลมนะครับมันทำให้บอลลูปเนี่ยทำงานได้เร็วมากนะครับแต่เดี๋ยวทอดแป๊บเดียวนะครับไซส์ก็คงจะไม่นาน นะครับยังตัวสุดท้ายแล้วมันทอดไม่ออก แล้วก็บอลลูปก็ชิ้นน้ำมันตั้งไว้แล้วมา มาต่อกันครับบานนี้ เอาละครับเนื้อน็อตตัวสุดท้ายแล้ว พอคิดว่าคงจะออกนะครับเพราะเมื่อกี้มันคลายๆแล้วแต่ว่าบอลลูปชิ้นน้ำมันตั้งไว้ ลมเต็มเลย เอาเลย ลมมันนะครับรอแป๊บนึง โอเค ในระหว่างที่เรารอลบนะครับ ไปใช้บานูกันก่อน มันก็จะมีพวกขี้ดินนะครับแล้วก็ พวกสนิมแล้วก็บาลูก็ทำการคัดคัดนะครับ คัดไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะพอลุ่มน้อยๆแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมาใส่พานกัน นี่ครับ พานใหม่ ซี เอ็ม ที นะครับ อ๋อ โอ้ย อ่า บาลูก็ อ่าพิจารณาหลายอย่างนะครับที่จะเลือก ซี เอ็ม ที เพราะว่าหนึ่งนะครับ อ่า ซี เอ็ม ที เขาก็มีชื่อเสียงดีนะครับ อ่าสอง ราคาย่อมเยานะครับ และสาม ซี เอ็ม ที มีรับประกันใบแตกนะครับถ้าเกิดใบใบใบบินมากกว่าอ่าถ้าหากว่าบินนะครับ เวลามันแตก ไม่แตกเข้ารูนะถ้าไม่แตกเข้ารูนะครับเขาเคลมจนจนถึงยี่สิบสี่นิ้วครึ่ง อืมคือเราจ่ายจ่ายเนี่ยจับยี่หกนิ้วเนี่ยถ้าวัดเลือดยี่สิบสี่นิ้วครึ่งแล้วเมื่อไรอันนั้นประกันหมด แต่ถ้าเกิดว่ายังจ่ายไม่ไม่อยู่เนี่ยครับไปโดนหินไปโดนลาไปโดนอะไรถึงเกิดการแตกนะครับแตกไม่เข้ารูนะ ก็คือไม่เข้ารูนอดนะครับก็จะเคลมใบไม้ให้ฟรีๆเลยเฮ้ ไป เรียบร้อยแล้วไปใส่กัน มา เตรียมน็อตกันก่อน ทำงานกับของหนักเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะบาดเจ็บได้นะครับอันตรายนะครับบางคนนิ้วขาดนะครับ ทำงานกับของใหญ่ๆของหนักๆแล้วก็พลาดแล้วก็ มันมันอันตรายนะครับ อ่ะ มาลูกไส้น็อตตัวนึงแล้วนะ อ่ะตัวที่สองกัน ไหนโอ้นี่ อยู่หรือยังอยู่แล้ว พอใส่ครบสองตัวนะครับง่ายแล้วทีนี้ ตัวต่อไป มันไม่ยากนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเรามี เครื่องมือครบมันก็จะไม่ยากนะครับโดยเฉพาะถ้ามีบล็อกลมเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวนี้มันมีบล็อกไฟฟ้าราคาถูกๆนะครับ ก็แรงบิดก็เยอะนะครับพวกน็อตพวกนี้แกะออกสบายเลยครับ มากับลมปั๊มเต็มแล้วน้องเล่จะออกไหมปุ๊บเปิดเบอร์สามเลย แค่นั้น โอ้โห ยิงกันเม็ดลมทั้งหนึ่งเลยครับโอ้หล่นเปลบ โอเค หลุดแล้วครับ ผานอันสุดท้าย อือโอ้โห มาเล่นะครับ ดินนะครับ โอ้โห อืมฝุ่นนะครับกลางนั้น กลางนี้กัน โอ้น็อตหล่อนเล็บๆ อ่ะโอเคครับ ขัด มาครับเตรียมก่อน รูปุ๊บ ไม่มีปัญหาครับพอดีทุกลูก อืม เอาครับเพื่อนๆ ในเมื่อเราใส่ใส่กันเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มา ยิงเข้าครับ มายิงเข้า ใส่น็อตยิงน็อตให้แน่นปุ๊บ ใบสุดท้าย โอเค เรียบร้อยครับเพื่อนๆ สำหรับ จานสามอะไร ผานสามจานใหม่ CMT ของบ่าวลุปนะครับ พรุ่งนี้เตรียมลุยงานกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆบ่าวลุปเป็นมือไม้นะครับยังไม่ชำนาญเรื่องงานไถนะครับก็ เรื่องพวกเนี้ย เราสามารถทำเองได้นะครับทำให้ประหยัดไม่ต้องไปจ้างช่างแต่ก็ อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะ กับเมสซี่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดของบ่าวลุปนะครับ พรุ่งนี้ไปเจองานไทยสามจานนะครับเป็นอ่าเป็นงานที่สามนะครับ เดี๋ยวก็จะ พาเพื่อนๆไปลองแลกันสำหรับวันนี้บ่าวลุปต้องขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปบ่าวลุปอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กด subscribe และคลิปบ่าวลุปมั้งนะครับพอเป็นกระไซ <laughs> บ่าวลุปก็ต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้พบกันไหมล่ะคลิปหน้าสวัสดีครับ